สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ JinAomsin ครับวันนี้ผมพามาดูสมุนไพรนะครับหลายๆคนน่าจะเคยเห็นและน่าจะรู้จักแถมเอาไปกินเป็นผักได้ด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสมุนไพรตัวนี้คืออะไรครับอยู่ข้างๆผมเอง อันนี้ก็คือติ้วเกลี้ยงครับ ผมรอวันที่เขาออกดอกนี่แหละ ว่าจะมาถ่ายหลายครั้งแล้วแต่รอให้เขาออกดอกสวยๆก่อน อยู่ป่าอนุรักษ์นะครับอยู่ที่ตำบลบ้านข่า อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมเหมือนเดิมป่าที่เราเคยมาครับ อันนี้ใช่หมดเลยดูต้นเขาครับ อันนี้ก็ใช่นะครับต้นติ้วเกลี้ยง นี่ก็ใช่ครับ ติ้วเกลี้ยงเหมือนกัน ต้นใหญ่ๆนี่ก็ใช่ครับ เดี๋ยวดูลักษณะต้นเขาก่อนเนาะ เดี๋ยวผมค่อยมาบอกสรรพคุณอีกทีนึง อันนี้คือหนามของเขา ส่วนใหญ่ติ้วต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับมีหนามด้วย อากาศร้อนมากครับวันนี้ ร้อนแบบอบอ้าว เรามากับพี่ติ๊กเหมือนเดิมครับ มากับพี่ติ๊กเหมือนเดิม
กำลังกินหมักแขนจ้องครับ
เก็บหมากแขนจ้องกินอยู่ หมากแขนจ้องหรือหมากคันจ้อง คุณผู้ชม เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าติ้วเกลี้ยงสรรพคุณมีอะไรบ้างทำไม มีความน่าสนใจมาเป็นยาสมุนไพร บางพื้นที่เรียกว่าติ้วส้มครับหรือขี้ติ้วติ้วใบเลื่อมติ้วหม่นติ้วแดง เป็นไม้พุ่มยืนต้นครับ สรรพคุณเอามาใช้เป็นยาสมุนไพรนะต้นหรือรากติ้วเกลี้ยงใช้ผสมกับลำต้นกำแพงเจ็ดชั้นใช้ต้มน้ำดื่มเป็นยาแก้กระษัยเส้นและเป็นยาระบาย สรรพคุณต่อมาใบอ่อนและยอดอ่อนใช้รับประทานมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ แล้วก็เปลือกต้นช่วยรักษาอาการเสียดท้องหรืออาการที่เกี่ยวกับลำไส้น้ำยางจากเปลือกนะครับที่เปลี่ยนเป็นสีแดงใช้เป็นยารักษาโรคหิดครับคุณผู้ชม ใบอ่อนยอดอ่อน มีรสค่อนข้างฝาดนะครับรับประทานเป็นผักสดได้รับประทานกับลาบหรือก้อยหรือ พวกอาหารอีสานนะครับอาหารอีสานเอาเป็นผักเครื่องเคียงได้ คนภาคเหนือภาคอีสานจะนิยมทานแต่ก็ไม่นิยมทานเหมือนผักติ้วที่แบบเรากินกันทั่วไปนะครับติ้วชนิดนี้คนก็ไม่ไม่ทานกันเยอะแต่ก็ยังมีทานกันบ้างครับกินกับลาบกับก้อย ดอกเขาสวยมากช่วงนี้หน้าฝนออกดอกสวยมากเลย แต่ถ้าพอหน้าแล้งมาดอกเขาจะเป็นแบบนี้ครับ
หมาก
หมากเขาหมากเขาผลเขา มันก็จะเป็นแห้งๆแบบนี้มันจะดูยากนิดนึงครับแต่ถ้าคนพื้นที่ก็จะคุ้นเคยครับแต่จะสับสนนิดนึงระหว่างติ้วแดงติ้วขนติ้วเกลี้ยงแล้วก็ ติ้วที่เรากินกันเนาะผักติ้วที่เรากินกันอยู่ แต่ลักษณะดอกเขาจะไม่เหมือนกันครับแต่ละผักติ้วแต่ละชนิด ตัวนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งติ้วเกลี้ยง เนี่ยครับ อย่าสับสนกันนะครับผักติ้วแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ แต่ก็กินได้ครับผักติ้วติ้วเกลี้ยงตัวนี้ก็กินได้เหมือนกันแต่ไม่นิยมเท่าไหร่ ผมเอามีดไว้ที่รถนะครับเลยไม่ได้เอามาถากให้ดูไม่ต้องถากก็ได้เนาะเพราะว่าสรรพคุณมันก็มีแค่อย่างเดียวเองที่ใช้เปลือกของเขาแล้วก็น้ำยาง น้ำยางก็แก้โรคโรคหิดนะครับ พวกหิดพวกเหา ส่วนใหญ่ใบยอดดอกก็ ก็เป็นเกี่ยวกับเป็นยาระบาย กินแล้วเป็นยาระบายได้ด้วย อย่าสับสนกันนะครับติ้วมีหลายชนิดมากเลยนะครับมีติ้วเกลี้ยงติ้วขนติ้วแดงแล้วก็ติ้วขาว แยกให้ออกครับว่าติ้วแต่ละชนิดดอกก็จะไม่เหมือนกันเลยลักษณะใบบางบางอันก็ไม่เหมือนกันเนาะ บางเหมือนติ้วขนอ่ะใบมันก็จะมีขนขนออกมา สรรพคุณก็คล้ายๆกันแต่ก็จะมีบางส่วนที่ไม่เหมือนกันครับถ้าใครอยากเอาไปเป็นยาระบายก็สามารถกินกับเป็นผักเครื่องเคียงกินกับลาบกับก้อยกินกับอาหารอีสานหรือว่าอาหารภาคกลางได้เลยช่วงนี้ก็จะมีดอกซะส่วนใหญ่นะครับยอดก็มี ยอดก็เยอะอยู่ครับเนี่ย มียอดอยู่นะ สวยอยู่ครับคุณผู้ชม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับจะกินจะใช้สมุนไพรศึกษาข้อมูลดีๆแล้วก็ดูโรคประจำตัวตัวเองด้วยว่ามันแสลงอะไรกับโรคของเราหรือเปล่าและ ฝากอีกนิดนึงครับถ้าชอบคลิปนี้ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพราะว่า ตอนนี้ใกล้จะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ซับแล้วครับอยากให้ถึง สองแสน ซับไวๆครับคุณผู้ชม ผมอยาก ทำตามความฝันตัวเองคือผมอยากไปภาคเหนือแล้วก็แถบภาคกลางภาคตะวันออกนะครับอยากเดินทางไปดูสมุนไพรแปลกๆอยากเอามาให้ดูครับอยากไปดูแบบวิธีการรักษาพื้นบ้านการดูแลตัวเองรักษาแบบพื้นบ้านแล้วก็ใช้สมุนไพรครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับติ้วเกลี้ยงของเราครับสวัสดีครับ